คดีนี้ไปดูเหตุวิวาทของนักลงทุนบนทำเลทอง โอ้โห ใหญ่
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนคดีนี้เป็นคดีทำร้ายร่างกายกัน
คุณตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทก็รีบมาครับเนี่ย อ้าวเฮ้ยขอทานตีกันว่าเฮ้ยโอ้โหซัดกันทั้งเป๋ๆดุ้นๆงี้เลยโอ้แหลกเลย
เฮ้ยหยุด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 
ยังไงยังไงหยุดหยุดหยุด
เฮ้ยเฮ้ยหยุดเฮ้ยนี่เองจะทะเลาะกันเรื่องอะไรเนี่ย
ก็ไอ้เนี่ยมันไม่จ่ายค่าเช่าผม
ฮะค่าเช่าอะไร
ค่าเช่าที่ไง
โอ้โห
ฮะโอ้โหขนาดนั้นนั่งขอทานจนซื้อที่ให้เขาเช่าได้เลยเหรอเฮ้ยจริงดิปิดอาชีพเลยดีกว่าเราเฮ้ยยังไง
เฮ้ยนี่เองรวยขนาดมีบ้านมีช่องให้เขาเช่าเลยเหรอ
ไม่ใช่บ้าน ก็การหาซื้อบ้านแล้วบ้านช่องมันไม่จะอยู่แล้ว
อะไร เอ้าแล้วอะไรอ่ะ
เอ้าก็เมื่อกี้บอกว่าให้เขาเช่าที่แล้วมันที่อะไรอ่ะ
เออ
ที่นี่ไง
ฮะ
ฮะที่นั่งขอทาน
ที่นี่
อ๋อแต่เดิมอ่ะ ผมเนี่ยขอทานตรงนี้แล้วผมก็พัฒนาที่ตรงเนี้ย
ฮะ
จนเป็นทำเลทอง
โอ้โห
จนเป็นทำเลทอง
โอ้โหเฮ้ยเหรอแหมพอนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์โอ้โหดูเหมือนจะดูดี
เงินทองก็ไหลมาเทมาเดี๋ยวเป็นทั้งวันและเนี่ยมันมาขอเช่าที่มันบอกว่าที่ตรงเนี้ยดีไอ้ผมมาแก่แล้วก็ว่าจะแขวนขันจะเกษียณตัวเองทั้งทีแล้วคอยเก็บดอกเก็บผลกินในยามแก่เฒ่าไง
โอ้โห นั่นไง
แล้วยังไงอ่ะ
ก็มันนะเจ้เรียกค่าเช่าผม ผมได้เสียผลประโยชน์ที่พึงมีพึงได้
นั่นแน่ สับสูง
ก็ข้าเห็นเดือนแรกเอ็งไม่เก็บอ่ะ
ก็เดือนแรกเป็นช่วงโปรโมชั่นให้เองอะ ทดลองใช้
โอ้โหนั่นยังกับประมูล 4G ใหญ่ทุกเรื่องเลยนะเราเนี่ย
นี่มันเดือนสองเองไม่ต้องจ่ายค่าสิ
ไม่รู้เว้ยเดือนแรกเอ็งไม่มาเอาข้าถือว่าเอ็งให้ดังนั้นเดือนที่สองก็ไม่ต้องจ่าย
โอ้โหเองพูดอย่างนี้เหรอ
โอ้ขึ้นเลยขึ้นเลยนั่นนั่นเอาเฮ้ยเฮ้ยห้ามห้ามห้ามโอ้โหเฮ้ยพี่โลกเราเดี๋ยวนี้มันโลกทุนนิยมจริงๆเป็นธุรกิจไปหมดเลยครับกระทั่งที่นั่งขอทานยังเป็นขนาดนี้
ขอทานสองคนคู่กรณีเนี่ยไม่จ่ายค่าเช่าที่ตรงนี้เขาเคยมานั่งขอทานแล้วรายได้ดี นี่มีเพื่อนอ่ะเห็นรายได้ดีก็จะมานั่งขอทานบ้างเขาเซ้งที่ทำมาหากินให้ทดลองดูปรากฏว่าทดลองแล้วได้เงินแล้วไม่ยอมค่าที่มาให้ก็เลยเกิดเรื่องทำร้ายร่างกายขึ้นมา
แนะนำเลยนะ เอาเข้าตลาดหลักทรัพย์สักก็สิ้นเรื่อง
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องเซ้งที่ขอทาน